สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้จะมาผสมเหยื่อนวดของ มิสเตอร์กิมนะฮะเป็นเหยื่อนวด ที่ใช้ประจำนะฮะปกติจะใช้นวดกับพวกไผ่เขียวอย่างนี้นะครับ เขามาถามมาเยอะว่า ใช้ได้แต่ไผ่เขียวอย่างเดียวหรือเปล่า ขอตอบเลยนะครับ ใช้ได้กับทุกอย่าง รำก็ใช้ได้นะครับรำเพียวนะฮะไม่ไม่ผสมไผ่เขียว ปกติจะผสมไผ่เขียวอย่างนี้ มีคนถามมาว่าเอ๊ะมันใช้ได้กับไผ่เขียวอย่างเดียวหรือเปล่ามาดูกันครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ รำห้าถุงก่อนนะครับ ไล่เพียวๆเลยนะฮะรำไม่ผสมอะไรเลย มันแห้งเกินเดี๋ยวจะเติมน้ำนิดนึงครับ อย่าให้มันแฉะมากนะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเราไป ไล่หน้าหมายอีกทีหนึ่ง ถ้าเราทำแฉะไปจากที่นี่เดี๋ยวแก้ไขลำบาก นี่ครับ แค่นี้ก็กำได้ฮะ นี่คือการ เหยื่อ มะขวิดนวดของมิสเตอร์กิมผสมลำเพียวนะครับ ผมจะให้ชื่อมันว่า ลำบันเทิงนะครับ ติดตามดูผลงานกันได้วันอาทิตย์นี้ ว่ามันจะออกฤทธิ์ไหม มะขวิดนวดมิสเตอร์กิม ผสมลำเพียวนะครับ คอยติดตามผลงานกันสวัสดีครับ
วันนี้ผมเอาเหยื่อที่ มักฟิด หัวเชื้อนะฮะผสมกระลำเพียวมา test แต่วันนี้อากาศแย่ฮะ ฝนทำท่าจะตกมืดครึ้มปลากินยาก ผมตีลงไป ตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อย
มาดูครับเนี่ยฮะ เหยื่อที่ผมผสมวันนั้น เนี่ยใช้ไปแล้วถุงหนึ่ง ได้ปลามา ก็เยอะอยู่เนี่ยฮะ มาดูกัน เสียดายตัวเมื่อกี้ใหญ่ด้วย ผมตะกร้อเม็ดโฟมอย่างเดียวนะฮะผมเหยื่อผมตะกร้อเม็ดโฟมอย่างเดียว ผมมีความซื่อสัตย์ต่อตัวผมเองแต่จะเกี่ยวกุ้งเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ ผม บอกว่าตะกร้อเม็ดโฟมหน้าดินก็หน้าดินไม่มีการที่จะไป เล่ห์เหลี่ยมอะไรนะฮะ ตกด้วย เกี่ยวกุ้งเกี่ยวอะไรแล้วก็มาโพสต์ลงเหยื่อ ว่าใช้เม็ดโฟมตีหน้าดิน ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะของผมนี่เอากันแบบเห็นๆเลย ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ฮะ มันก็จะได้เป็นสีลำๆเลยแหละครับ <laughs> ลำเลยนะฮะ นี่นะฮะลำบันเทิง มาดูกันครับ
เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะถ่ายรูปปลาให้ดูนะครับ
วันนี้ถือว่ามา test เหยื่อ ให้เขาดูครับ เพราะว่า เออใช้ได้เลยครับไผ่เขียวอย่างเดียวเหรอ ไม่เป็นไรครับเหยื่อผมเป็นหัวเชื้อใช้ได้กับทุกเหยื่อแม้กระทั่งเหยื่อของคุณเองนะครับเอาหัวเชื้อผมไปเติม มันก็จะเพิ่ม ให้ปลามันเข้าดีเพราะของผมเป็นหัวเชื้อมักฟิดนวดนะครับ
ครับผมวันนี้ก็เลิกแล้วมาสรุปผลงานกันนะครับเดี๋ยวจะให้น้าต๋อมยกปลาให้ดูวันนี้ทั้งฝนทั้งลมนะครับตกไม่ได้เลยเพิ่งมาตกได้อีกนิดนึงตกได้แค่ช่วงเช้าถึงเที่ยงนอกนั้นนอนยาวก็มาตกอีกทีสี่โมงเย็นตอนนี้เลิกแล้วครับมาดูตัวปลากันครับ มะขวิดนวดผสมลำเพียวครับ มาดูว่ามันได้ผลแค่ไหนวันนี้เสียดายนะครับพายุมันเข้านี่นะครับ นี่นะครับ
นี่วันนี้
นี่มันมาเลยครับเดี๋ยวให้น้าสำราญเป็นคนนับเป็นสักขีพยานนะครับนับปลา
อืม
เอาเลยครับนับกันเห็นๆครับปลาจีนก่อนนะฮะ หนึ่งตัว นาสำราญเป็นฝ่ายพลเรือนนะครับ สายตรวจสอบนี่
สอง
สองแล้วใช่ไหม
สาม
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 นี่นี่ลำอะไรนะ
ลำลำสดลำนวด
นี่ลำผสม หัวเชื้อ
ลำกับผสมหัวเชื้อนี่แหละ
เพียวเพียวเลย
หัวเชื้อนวดครับ
นี่กี่ตัวแล้ว
เนื้อเนื้อนี่แหละ
สี่
สี่แล้วนะครับสี่แล้ว
ลำลงสีนี่แหละ
<laughs> ลบคำสบประมาทหน่อยครับว่าเหยื่อมิสเตอร์กิมใช้ได้แต่ไผ่เขียวอย่างเดียวเหรอ
ห้า
มาดูครับว่าลำเพียว ก็
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
โอ้นี่นี่นี่เอาเอางานเข้างานเข้าหกตัวแล้วนะครับยังหลั่งไหลไหมนะครับ
เจ็ด
เจ็ดอือเจ็ดแล้ว
แปด
แปดไปเลยไหม
แปดแปดแปด
แปด
อือหือแปดโอ้โห เอาละครับแปด
นี่ปลานิล
เอาปลานินปลานินนับลงไปด้วยอ่ะปลานินประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อ่าปลานิล
มาเน้นมาเน้นเน้นมา
นับทีละสองเลยอ่ะ เอามันให้สะใจไปเลยอ่ะนี่ ถังนี้คือถังใหญ่มากนะครับอ่ะ
หน้าหนึ่งสอง
อ่ะสองอ่ะอ่ะ
ไซส์โบโบนะอ่ะ นี่นี่ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเหยื่อนวดมิสเตอร์กิมนะครับมาดู ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีพยานนะครับนี่นี่เห็นเห็นนี่นี่เท่าไหร่นะหกหก แปดแปดแปดแม่ตัวเล็กไม่ต้องนับอ่ะ แปดสิบอ่ะ สิบตัวสิบตัวสิบอ่ะสิบแล้วอ่ะโอ้นับหมดเลยสิบแล้วนั่นมีแต่ไซส์บิ๊กๆอ่ะสิบสองอ่ะ เพราะว่ามันทำอะไรได้ไม่สะดวกครับฝนลงพายุเข้าลมแรงมากก็มาตกอีกทีก็สี่โมงเย็นเลยสิบหกตั้งแต่เที่ยงสิบหก สิบแปดยี่สิบตัวอ้าวแล้วก็ตะเพียนสองตัวสิบแปด
ยี่สิบ
อืมตะเพียน
ยี่สิบเพียนน้อยสองตัว
อ่า
ตะเพียนน้อยสองตัวปลานิลยี่สิบ
<laughs> ก็วันนี้ก็ เป็นอันจบนะฮะนี่
เหรอ
อืม
นี่ใช้ไปแค่สองถุงนะครับยังเหลืออีกนะครับนี่ครับยังเหลือยังเหลือได้อีกอยู่ฮะ
อืม
อืม
ยังยังเหลืออีกถุงหนึ่งผสมครั้งเดียวใช้ได้จน จนจบงานเลยนะฮะอันนี้
ใช้ได้ ใช้ได้จนหลานเข้าโรงเรียนอ่ะ
เป็น <laughs> อันนี้เป็นผลงานของผมนี่ มาดูนี่อีกกระชังนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่อีกหนึ่งกระชัง ครับผม ใครสนใจยังไงก็ inbox มาถามได้ครับเหยื่อนวดมิสเตอร์กิม เป็นไงนะน้ำตาลสุดยอดไหม
ยอด
Okay.